สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คน พี่น้องครับเป็นจังไดน้อ พี่น้องลาวพัฒนาผลปรากฏว่าเมื่อคืนนี้เฮ็ดให้พี่น้องมีความสุขกันอยู่ดอกเนาะผู้ที่เป็น เอฟ ซี ปู่ทองผู้ที่เป็น เอฟ ซี ของปู่มงคลพี่น้อง หลังจากที่พ่อใจดีไปเปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนาเปิดดวงให้พี่ให้น้องอยู่ที่วัดไหโศกพี่น้อง นะครับกะ มีความสุขมีโชคมีชัยกันดีอยู่เนาะพี่น้องเนาะนะครับพี่น้อง นะครับ เปิดดวงเปิดโชคเปิดวาสนาให้แล้วก็ที่โชคดีกันอยู่ดอกพี่น้องนะครับพ่อใจดีลืมอย่างหนึ่งพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆลืมคักลืมแน่ นะครับมีสถานที่ให้หาบเงินหาบทอง หาบโชคหาบวาสนาเข้าบ้านเข้าซองหาบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าพี่น้อง พ่อใจดีลืมอธิษฐานลืมบอกพี่บอกน้องไปฮอดพี่ฮอดน้องเดี๋ยวพ่อใจดีสิกลับไปอีก พ่อใจดีสิกลับไปอีกอยู่พี่น้องนะครับ สิไปอธิษฐาน นะครับ ให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี ทั้งพ่อใจดี ทุกคนที่กดไลค์กดแชร์พี่น้อง สิบอก อธิษฐานกล่าวให้พี่ให้น้องบนบานศาลกล่าวให้พี่ให้น้องนะครับ หาบเงินหาบทองหาบโศกหาบวาสนาหาบความสุขความเจริญเข้าบ้านเข้าซอง บ่ว่าหน้าที่การงานเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหรือว่าทำมาค้าขาย พี่น้องแม้กระทั่งเดินทางไปมา นำรถนำล่านำอิหยังกะสร้างพี่น้องขอให้ตลอดปลอดภัยพ่อใจดีสิเว้าเบิดอธิษฐานขอเพิ่นเบิดให้ปกป้องคุ้มครองดูแลสมาชิก เอฟ ซี ถ้ากดไลค์กดแชร์ผู้ใดบ่กดไลค์กดแชร์ก็คือสิบ่มีบุญวาสนาต่อกันพี่น้องพ่อใจดีสิไปอีกครั้งหนึงนะครับเข้าไปเบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับอยู่วัดไอในคลิปพ่อใจดีนะครับ พ่อใจดีนะครับ ไปเปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงเปิดวาสนาให้แล้วลืมอย่างเดียวพี่น้อง ลืมอย่างเดียวอีหลี ลืมบอกว่าหาบโชค ผู้ใดก็ยกมือสาธุอธิษฐานเอา นะครับหาบเงินหาบทองหาบหยังเข้าบ้านทุกสิ่งทุกอย่างเด้อสิ่งดีๆลืมบอกพี่น้องพ่อใจดีสิไปอีกครั้งหนึงเบิ่งยอดก่อนพี่น้องยอดกดไลค์กดแชร์พ่อใจดีหลายปานใดเพราะว่าการเดินทางนะครับมันก็ใช้เวลาแน่นะพี่น้องเอาพี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของปู่ทองเมื่อคืนผลปรากฏว่าศูนย์หนึ่งตรงๆวิ่งศูนย์มาทั้งบนทั้งล่างพี่น้องนะครับของปู่ทองกำลังฮอตกำลังฮิตกันเลยล่ะพี่น้องนะครับวันที่ห้าได้พี่น้องเด้อ วันที่ห้าใส่วันที่ใส่หยังเดียวไปเบิ่งย้อนหลังของเพิ่นพี่น้อง วันที่ห้า ของปู่ทองนะครับนี่แหละครับกำลังฮอตกำลังฮิตกันหลาย วันที่ห้านะครับวันที่ห้าเด้อกันยานะครับ กันยอกันยอพี่น้องกันยอนะครับกันยอนะครับสองห้านะครับ หกแปดพี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาชุดเต็มนะครับของปู่ทองเด้อ ลาว พัฒนา ลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาชุดเต็ม ชุดเต็มพี่น้อง ของปู่ทอง นะครับปู่ทอง นะครับ ลาวพัฒนาชุดเต็มปู่ทองวิ่งบนล่าง วิ่ง บน ล่าง นะครับวิ่งบนล่างโตใดพี่น้อง ของปู่ทองพี่น้องมาเบิ่งกันนะครับวิ่งโตใดพี่น้องนะครับมาเบิ่งกันพี่น้องเอ้ยนะครับผู้ใดก็เป็น เอฟ ซี ปู่ทอง ล่อ จับตากัน นะครับ ผู้ใดเห็นปู่ทองลงแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพิ่นหลายๆพี่น้องนะครับ ปู่ทองนะครับ วิ่งบนล่าง สี่ กับ แปดพี่น้องเอาละพี่น้องเอ้ย นะครับ มันละที่นี่ข้าวนี่พี่น้องแนวทางปู่ทองมาเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอาพี่น้อง ที่เป็น เอฟ ซี เพิ่นเป็นขวัญใจเพิ่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องสาธุเอาทุกสิ่งทุกอย่างพ่อใจดีกะ ไปเฮ็ดมาให้แล้วนะครับ ผู้ใดเสือกะเสือบ่เสือกะบ่เป็นหยังนะครับความหวังดีความตั้งใจของพ่อใจดีนะครับ เฮ็ดให้พี่ให้น้องด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับ ให้จำคำพ่อใจดีไว้ นะครับอยากให้ทุกคนมีความสุขมีความเจริญ เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเฮาสิบ่ได้ทุกข์ได้ยากบ่ลำบากพี่น้อง จะไม่ลำบากอีกต่อไปพ่อใจดีไปแถวนี้สิเฮ็ดให้หนักๆสิเฮ็ดให้คักๆอยู่ดอกอวยพรให้พี่น้องคักๆอยู่ นะครับ ถ้าไปวัดไปแถวนี้นะ พี่น้องก็สิได้เบิ่งอยู่ดอก <coughs> พ่อใจดีก็สิอัดคลิปอัดหยังส่งไปให้เบิ่งคือเก่า ว่าพ่อใจดี เฮ็ดจริงทำจริงบ่นะครับ พ่อใจดีไปแท้พี่น้องนะครับลืม คำประสันกะ เพิ่นอยากให้กลับไปอีกก็บ่จักนะครับเพราะว่าเพิ่นก็บอกว่าลืมหาบเงินหาบทอง ลืมหาบความเจริญลืมหาบความสุขเข้าบ้านเข้าซอง ว่าซั่น ก็ต้องไปละพี่น้องนะครับต้องไปละครับ พ่อใจดีไปแน่นอนไปหาบความสุขให้พี่น้องหาบเงินหาบทองให้พี่น้องไปหาบเงินหาบทองผู้ใด เบิ่งคลิปเดียวบ่กดไลค์กดแชร์น่ะเสียเลยพลาดโอกาสพี่น้องนะครับพลาดโอกาสอย่างหนักเลยล่ะ นะครับ เพิ่นบ่อยากหาเพิ่นบ่อยากเชื่อก็แล้วแต่เพิ่นนะครับแค่กดไลค์มือจิ้มเข้าไปซื่อๆพี่น้อง นะครับมือจิ้มเข้าไปซื่อๆ นะครับมันบ่หนักหนาดอกพี่น้องเชื่อบ่เชื่อกะเนาะคือว่านั่นแล้วแต่พี่แต่น้อง นะครับแล้วแต่พี่แต่น้องเด้อพ่อใจดีบ่ได้บังคับอยู่กับมือ พี่น้องท่อนล่ะที่สิให้กำลังใจพ่อใจดีให้เดินทางไป พาพี่น้องไปหาบเงินหาบทองหาบความสุขหาบโชคหาบวาสนาหน้าที่การงานค้าขายทุกสิ่งทุกอย่างนะครับให้เจริญรุ่งเรืองอย่าให้ติดให้ขัดพี่น้องนะครับ ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตพี่น้องนะครับพี่น้องครับชุดสองตัวของพ่อใจดี พี่น้องจับคู่เออของปูท่องประทานโทษเห็นบ่ประทานโทษพี่น้องขอโทษขออภัยความผิดพลาดพลาดแล้วจังค่อยดีที่หลังพี่น้องนะครับชุดสองตัวปูทองพี่น้องนะครับ สี่ สาม สี่ ห้า สี่ หก สี่ เก้าอันนี้คือชุดเต็มพี่น้อง ชุดเต็มของปูพี่น้อง อีกหนึ่งชุดพี่น้องนะครับ แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า นี่คือแนวทางของปู่ทองพี่น้องครับ พี่น้องมากระจัดขัดกระพานพี่น้องแนวทางมีเขามีดุดพี่น้องนะครับเนาะให้กำลังใจเพิ่นนะครับสำหรับแนวทางของปู่ทองนะครับผมนะครับ ปู่ทองนะครับกำลังฮอตกำลังฮิตพี่น้องนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งแนวทางของเพิ่นก่อนสิไปจบคลิปครับผม นะครับเนาะ รอสักครู่ดูย้อนหลังพี่น้องเบิ่งจักหน่อยแล้วก็ไปเบิ่งย้อนหลังของเพิ่นแนวทางของเพิ่นเป็นจังได นะครับสำหรับปู่ทองเนาะ ย้อนหลังปู่ทองพี่น้อง เบิ่งจักหน้อยหนึ่งพี่น้องย้อนหลังปู่ทองเนาะ ย้อนหลังปู่ทองนะครับนี่คือย้อนหลังปู่ทองวันที่สามงวดที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้พี่น้อง ลาวพัฒนาชุดเต็มปู่ทองวิ่งบนล่างศูนย์กับสองพี่น้องจับคู่ศูนย์หนึ่ง พี่น้องจับคู่ศูนย์หนึ่งคือว่าเป็นอย่างไรพี่น้องนะครับ ศูนย์หนึ่งเป็นอย่างไรนะครับ เข่าเต็มเต็มไม่ต้องกลับพี่น้องนะครับและก็พร้อมตัววิ่งนะครับสองเด้งนะครับ สองเด้งเลยพี่น้องตัววิ่งสองเด้งนะครับ บนล่างศูนย์เจ็ด กับศูนย์หนึ่งพี่น้องนะครับ สุดยอดแนวทางของปู่ทองอีหลีพี่น้องนะครับถ้าผู้ใดเป็นแฟนคลับแฟนช่องก็คงสิ อ่า รู้ดีพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันหลายๆพี่น้องนะครับเดี๋ยวพ่อใจดีก็สิพาไปหาบเงินหาบทองหาบดวงหาบโชคหาบวาสนาหาบความสุขหาบความเจริญเข้าบ้านเข้าซองพี่น้องนะครับถ้าผู้ใดกดไลค์กดแชร์ นะครับติดตามให้พ่อใจดีหลายๆพี่น้องให้กำลังใจพ่อใจดีการเดินทางไกลพี่น้องบ่เป็นใกล้ๆนะครับเนาะเอาพี่น้อง ปู่ทองจับคู่ให้เรียบร้อย นะครับพี่น้อง สี่สาม สี่ห้า สี่หก สี่เก้า แปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าพี่น้อง แคปหน้าจอไว้พี่น้องมืออื่นวันที่ห้านะครับรู้ผลกันแน่นอนสองทุ่มครึ่งมือแรง วันที่ห้าเด้อขอให้พี่น้องโชคดีโชคหมานร่ำรวยสู่ผู้สู่คนสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ